อุ๊ย ชาวเน็ตส่องสตอรี่ เจอเบลล่า ราณีกับวิล ชวิณ ช็อตนี้ว๊านหวาน ยอมใจชาวเน็ตมือแคปที่ล่าสุดบอกเลยว่าตามขุดตามสืบความหวานความน่ารักของคู่รักที่ถูกจับตามองมากที่สุดนาทีนี้อย่างเบลล่า ราณีและหวานใจคนใหม่ นักธุรกิจหนุ่มวิล ชวิณ เจียรวนนท์แบบสุดๆ ล่าสุดแคปภาพของทั้งคู่ได้จากสตอรี่ไอจีเพื่อนซี้ร่วมก๊วนของเบลล่ากับช็อตที่ทั้งคู่นั่งเคียงกันกำลังพูดคุยกับเพื่อนอย่างออกรส งานนี้ชาวเน็ตรายอื่นๆบอกอะไรจะตาดีเวอร์ คลิปแค่เสี้ยววินาทียังไปเจอจนได้ยอมใจชาวเน็ตไทยยิ่งกว่าโคนันอีกจ้า สำหรับเบลล่า ราณีและวิล ชวิณ เจียรวนนท์ตกเป็นข่าวกำลังคบหาดูใจกัน ก่อนที่ต่อมาเบลล่าจะออกมายอมรับว่ากำลังสานสัมพันธ์กันจริง พร้อมเผยจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่เกิดจากเจอกันบนเครื่องบิน ทำความรู้จักกันตอนเครื่องดีเลย์ และตัวเองก็ใส่แมสต่างคนต่างไม่ทราบว่าทั้งสองเป็นคนไทย เพราะเวลาเดินทางเบลก็ใส่แมสอยู่แล้ว ก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ขอไม่ลงรายละเอียดลึกล่าสุด คุณแม่ปราณีแคมเปญ คุณแม่ของเบลล่าออกมาเปิดใจสั้นๆ ถึงว่าที่ลูกเขยว่า รักครั้งนี้แม่ไฟเขียวเต็มที่ ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ